สวัสดีค่ะ วันนี้มีบ้านสวยๆในหัวหินมารีวิวกันอีกแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ เนื้อที่ 122 ตารางวาค่ะ บ้านหลังนี้ก็จะมีห้องนอน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำค่ะ และ 3 ห้องอเนกประสงค์สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็อยู่ในโซนในตัวเมืองหัวหินค่ะ บ้านหลังนี้ก็จะอยู่ห่างจากโรงพยาบาลหัวหินอยู่ราวๆประมาณ 1 กิโลเมตรกว่าๆเองนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้ามาดูภายในบ้านกันค่ะ เข้ามาในบริเวณบ้านนะคะ ก็จะมีที่จอดรถกว้างเลยค่ะ ก็สามารถจอดรถยนต์ได้ประมาณ 3 คันทีเดียวเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวที่มีสนามหญ้าหน้าบ้านด้วยค่ะ เราเดินไปดูสนามหญ้าบริเวณนี้กันนะคะ หน้าบ้านก็หันไปทางทิศตะวันออกค่ะ เข้ามาในบ้านก็บรรยากาศร่มรื่นนะคะ เข้ามาโซนฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นสนามหญ้าฝั่งขวามือก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ บ้านหลังนี้ก็จะมีกำแพงรอบบ้านแล้วก็มีรั้วประตูนะคะ ซึ่งประตูเข้าบ้านก็จะเป็นประตูรีโมทค่ะ ส่วนบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นสนามหญ้าหน้าบ้านและมีพื้นที่จัดสวนกว้างทีเดียวเลยค่ะ เนื้อที่ 122 ตารางวา เอกสารโฉนดคุดแดงค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่ใช้สอยในบ้านเยอะนะคะ เพราะว่ามีห้องอเนกประสงค์ถึง 3 ห้องค่ะ บรรยากาศรอบๆบ้านก็ร่มรื่นนะคะ จัดสวนและสนามหญ้าไว้ค่ะสำหรับถนนหน้าบ้านค่ะ ก็กว้างมากๆเลยนะคะ ถนนหน้าบ้านกว้างประมาณ 6 เมตรเลยค่ะ รถจอดหน้าบ้านสะดวกสบายเลยนะคะ แล้วก็รถสามารถที่จะขับรถสวนกันได้นะคะ ถนนหน้าบ้านค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านส่วนตัวไม่มีค่าส่วนกลางใดๆทั้งสิ้นนะคะ น้ำประปาและไฟฟ้าก็จะเป็นของรัฐบาลค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูภายในบ้านกันนะคะเข้ามาในบ้านนะคะ ห้องโถงก็กว้างมากๆเลยค่ะ โซนห้องโถงด้านซ้ายมือของเรานะคะ ก็เป็นห้องโถงและห้องพระค่ะ ห้องพระก็จะมีประตูปิดเปิดกั้นไว้เป็นสัดส่วนนะคะ ก็จะเป็นประตูบานเลื่อนค่ะ
ห้องโถงมุมนี้นะคะ ก็จะมีชุดโต๊ะเก้าอี้รับแขกอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนนั่งพักผ่อนนั่งดูทีวีตรงนี้ค่ะ และด้านซ้ายก็จะมีห้องพระ1ห้องนะคะ ห้องโถงก็จะแบ่งโซนเป็น2โซนค่ะ โถงหน้าบ้านและโถงกลางบ้านนะคะ หน้าห้องนอนและห้องต่างๆค่ะ ซ้ายมือของเรานะคะก็จะเป็นห้องพระค่ะ ก็จะเป็นห้องพักขนาด พอเหมาะสมนะคะ แล้วก็จะมีชั้นตั้งวางพระตรงนี้นะคะ และติดม่านไว้ค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็ภายในหลังใหญ่ตรงนี้นะคะ ก็จะมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ และจะมีโซนหน้าบ้านจะเป็นแยกเป็นสัดส่วนไว้อีก1หลังหลังเล็กๆ แล้วต่อเติมไว้นะคะ ก็จะเป็น1ห้องนอนและ1ห้องน้ำค่ะ ใกล้กันก็จะมีห้องอเนกประสงค์อีก1ห้องนะคะ โซนนี้นะคะก็ เป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in ตกแต่งไว้เป็นงานไม้ค่ะ ประตูทางเข้าหน้าบ้านนะคะ และประตูหน้าต่างรอบบ้านก็จะเป็นประตูกระจกบานเลื่อนทั้งหมดเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนโถงหน้าห้องนอนและห้องครัวห้องน้ำนะคะ ด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็น1ห้องนอนค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็น2ห้องนอน และขวามือของเราก็จะเป็นห้องครัวค่ะ และห้องน้ำ1ห้อง เดี๋ยวเราเดินดูภายในครัวกันนะคะ ห้องครัวก็จะมีประตูปิดเปิดไว้เป็นสัดส่วนนะคะ ก็จะเป็นประตูกระจกบานผลักค่ะ ภายในครัวนะคะ ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in และด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นประตูเปิดออกไปด้านหลังบ้านค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนครัวนะคะ ติดตั้งตู้เย็นไว้2ตู้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็ตั้งตู้เย็นไว้2แห่งค่ะ โซนครัวก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะ ซิงค์ล้างจาน แล้วก็จะเป็นเตาแก๊ส แล้วก็เครื่องดูดควันนะคะ เพื่อไม่ให้มีกลิ่นภายในครัวค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ทำไว้เป็นเคาน์เตอร์นั่งรับประทานอาหาร หรือว่าวางของในการ ทำครัวนะคะ สำหรับโซนครัวก็แบ่งเป็นสัดส่วนเลยนะคะ มีพัดลมเพดานด้วยค่ะ แล้วก็มีประตูเปิดออกไปหลังบ้าน ด้านหลังบ้านเราก็ต่อเติมเพิ่มไว้นะคะ ก็จะเป็น1ห้องน้ำและ1ห้องเก็บของค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็น2จุดนะคะ ที่เราตั้งไว้ค่ะ ก็จะเป็นตู้เย็นขนาดใหญ่ แล้วก็เป็น บิวอินหมดเลยนะคะ เพื่อจะให้เก็บของ ไว้ด้านในให้สวยงามค่ะ บ้านหลังนี้ก็จะมีทั้งหมด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ และ 3 ห้องอเนกประสงค์นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูประตู ด้านหลังบ้านแล้วเปิดออกไปนะคะ หลังนี้นะคะก็จะมีแท้งสำรองน้ำนะคะใต้ดินและบนพื้นแล้วก็ตั้งแท้งขนาดใหญ่ไว้นะคะ ตรงนี้ประตูหลังบ้านเปิดออกไปก็จะเป็นที่ตากผ้าและห้องน้ำ1ห้องตรงนี้ค่ะและจะเป็นห้อง อเนกประสงค์1ห้องค่ะ อันนี้ก็จะมีแท้งน้ำสำรองน้ำไว้นะคะและปั๊มน้ำค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำ1ห้องนะคะซ้ายมือก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์1ห้องค่ะ จะเป็นประตู ห้องอเนกประสงค์นะคะเพื่อ เก็บของสิ่งของต่างๆไว้ได้ตรงนี้นะคะ ก็จะติดพัดลมฝาผนังไว้1เครื่องค่ะ นี่ก็จะปูกระเบื้องไว้เรียบร้อยสวยงามแล้วนะคะภายในห้องนี้นะคะ สำหรับเส้นทางการเดินทางมาบ้านหลังนี้นะคะก็จากถนนเพชรเกษมอยู่ราวๆประมาณ 1.5 กิโลเมตรค่ะก็ถึงบ้านหลังนี้นะคะก็จะอยู่ในโซนใกล้ๆโรงพยาบาลหัวหินค่ะจากโรงพยาบาลหัวหินก็ราวๆประมาณ1 กิโลเมตรเองนะคะและโซนนี้นะคะก็จะเป็นแหล่งชุมชนนะคะ เป็นบ้านชาวต่างชาติและชาวไทยอยู่ในโซนนี้นะคะแต่ไม่ได้เป็นบ้านโครงการนะคะซึ่งเป็นบ้านส่วนตัวค่ะ และจากจุดนี้นะคะเดินทางเข้าไปในตัวเมืองหัวหินหรือว่าตลาดชัดชัยห้างมาร์เก็ตวิลเลจก็อยู่ราวๆประมาณ2 กิโลเมตรกว่าๆเองค่ะใช้ระยะเวลาประมาณไม่เกิน10 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ หลังนี้นะคะก็ต่อเติมแล้วก็ ทำไว้อย่างสวยงามแล้วนะคะ ด้านนอกตรงนี้ก็จะมี1ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำ ขนาดใหญ่ มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะแล้วก็กั้นกระจกไว้สำหรับโซนเปียกโซนแห้งนะคะ ห้องน้ำห้องนี้ก็จะอยู่ในบริเวณโถงครัวและห้องนอนค่ะ บ้านหลังนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวอยู่3ห้องค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันนะคะ สำหรับห้องนอนด้านขวามือของเรานะคะห้องนี้ก็จะเป็นห้องเล็กซึ่งจะมีห้องแต่งตัวด้วยนะคะเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in สำหรับตู้เสื้อผ้าห้องแต่งตัวก็จะเป็นประตูแบบ สไลด์คล้ายๆประตูญี่ปุ่นนะคะ ห้องนี้ก็จะติดแอร์ไว้ด้วยค่ะจะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบ built-in ค่ะ ก็จะมีพื้นที่ใช้สอยในการแต่งตัวเก็บของเก็บเสื้อผ้าเครื่องแต่งตัวต่างๆนะคะและตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นแบบบานเลื่อนนะคะและมีกระจกขนาดใหญ่ตรงนี้ค่ะแยกเป็นสัดส่วนสำหรับห้องนอนและห้องแต่งตัวห้องเสื้อผ้าค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่วางเตียงนอนขนาด 3.5 ฟุตได้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนขนาดเล็กค่ะ มีประตูปิดเปิดแชร์สำหรับห้องนอนขนาดใหญ่ ก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวห้องนี้ด้วยนะคะ สามารถปิดเปิดประตูแชร์กันได้ระหว่างห้องนอนขนาดเล็กและห้องนอนขนาดใหญ่ตรงนี้ค่ะ ห้องนอนนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำส่วนตัว ซึ่งห้องน้ำนี้ก็จะเป็นภายในห้องนอนส่วนตัวค่ะ ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็ตกแต่งปูกระเบื้องฝาผนังและกระเบื้องพื้นไว้อย่างสวยงามเลยนะคะ ก็มีสีสันที่สดใสค่ะ ภายในบ้านนะคะ ก็จะปูกระเบื้องและทาสีสีเหลืองอ่อน สีออกโทนสีครีมครีมนะคะ ห้องน้ำนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ที่อยู่ในห้องนอนส่วนตัวค่ะ แล้วก็จะมีกระจกกั้นระหว่างโซนเปียกกับโซนแห้ง แล้วก็ตกแต่งกระเบื้องไว้อย่างสวยงามนะคะ โทนสีก็จะเป็นกระเบื้องโทนสีขาวค่ะ แล้วก็ ห้องนี้ค่ะ จะแชร์ระหว่างห้องเล็กกับห้องใหญ่ได้นะคะ ก็แชร์ห้องน้ำใช้ด้วยกันได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูปิดเปิดแชร์ระหว่างกันค่ะ ห้องนอนนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่2นะคะ ห้องนอนนี้ก็จะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ค่ะ มีห้องน้ำส่วนตัว มีเตียงนอน แล้วก็ มีแอร์ด้วยนะคะ ห้องนอนทุกห้องจะมีแอร์ทุกห้องเลยค่ะ ก็จะติดแอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องนอนห้องที่2นี้ค่ะ ก็จะเป็นโซนที่ติดกับสนามหญ้าหน้าบ้านนะคะ ห้องนอนนี้ก็จะเป็นห้องที่ขนาดใหญ่ค่ะ มีห้องแต่งตัวและห้องอเนกประสงค์ด้วย ห้องนอนนี้ก็จะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ ซึ่งจะมีห้องน้ำส่วนตัว มีห้องแต่งตัวค่ะ ก็จะแยกไว้สำหรับห้องแต่งตัวและห้องอเนกประสงค์ภายในห้องนี้ด้วยนะคะ ก็จะมีชั้นวางทีวีค่ะ แล้วก็จะมีทีวีไว้1เครื่องนะคะ และด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นห้องแต่งตัว ซึ่งเราทำเป็น built-in ไว้นะคะ ก็จะมีพื้นที่ใช้สอยเยอะค่ะ และเดินจากจุดนี้นะคะ จากห้องแต่งตัวซึ่งมีตู้ขนาดใหญ่ built-in ไว้นะคะ ก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ สามารถ ปิดเปิดประตูได้ตรงนี้นะคะ ก็แยกไว้สัดส่วนค่ะ เป็น ประตูบานผลักแบบกระจกนะคะ ก็เป็นห้องอเนกประสงค์อีกห้องหนึ่งนะคะ ขนาดเล็กค่ะ ปูกระเบื้องไว้ในโทนสี น้ำตาลอ่อนนะคะ ห้องนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่เลยค่ะ แล้วก็มีพื้นที่ตรงห้องนี้นะคะ ที่เป็นห้องแต่งตัวเนี่ยมีพื้นที่เยอะมากๆเลยค่ะ สำหรับห้องนอนนี้ก็จะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ที่สุดภายในบ้านนะคะ บ้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นบ้านส่วนตัวค่ะไม่ได้อยู่ในโครงการนะคะก็จะไม่มีค่าส่วนกลางใดๆทั้งสิ้นค่ะ โซนนี้ค่ะก็ไม่ไกลจากปั๊มน้ำมันปตท.เส้นเลียบคันคลองมากนักนะคะจากจุดนี้ไปปั๊มน้ำมันปตท.ก็อยู่ราวๆประมาณ1 กิโลเมตรเองค่ะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนห้องที่3ค่ะมีเตียงนอนที่นอนแล้วก็ติดแอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะห้องนอนนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่ไม่มีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ห้องนอนนี้ก็จะอยู่ติดกับห้องนอนขนาดใหญ่นะคะและอยู่โซนฝั่งหน้าบ้านที่เป็นสนามหญ้าค่ะจะเป็นฝั่งทิศตะวันออกนะคะก็จะมีห้องนอน2ห้องคือขนาดใหญ่กับห้องนี้ค่ะเดินออกมาจากห้องนอนนี้ก็จะเป็นห้องโถงกว้างๆนะคะซึ่งโซนนี้ก็จะมีห้องน้ำด้านนอก1ห้องนะคะแล้วก็เดินมาด้านบ้านนะคะห้องนี้ก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์อีก1ห้องแล้วกั้นไว้เป็นหน้าต่างกระจกและประตูบานเลื่อนกระจกนะคะก็เป็นห้องอเนกประสงค์อีกห้องที่เราใช้สอยได้ค่ะ และถัดมาจากจุดนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนอีก1ห้องห้องที่4นะคะสำหรับห้องนอนห้องนี้นะคะมีเฟอร์นิเจอร์ครบนะคะมีเตียงนอนโต๊ะเครื่องแป้งตู้เสื้อผ้าแล้วก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยค่ะห้องนอนนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่อีก1ห้องค่ะห้องนอนนี้ก็มีห้องน้ำส่วนตัวมีเครื่องทำน้ำอุ่นภายในห้องน้ำด้วยค่ะห้องนี้ก็จะแยกโซนออกมาจากตัวบ้านนะคะห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่อีก1ห้องนะคะก็จะเป็น ประตูห้องน้ำจะเป็นลักษณะบานเลื่อนค่ะบ้านหลังนี้นะคะเนื้อที่122 ตารางวา4ห้องนอน4ห้องน้ำ3ห้องอเนกประสงค์นะคะซึ่งห้องอเนกประสงค์ก็สามารถใช้สอยเป็นห้องต่างๆได้นะคะ สำหรับโซนนี้ค่ะก็ใกล้เคียงกับตัวเมืองมากๆเลยนะคะห่างจากตัวเมืองก็อยู่ราวๆประมาณ2กิโลเมตรกว่าๆค่ะซึ่งเป็นถนนเลียบคันคลองนะคะก็เป็นเส้นที่เราสามารถเดินทางมาจากถนนเพชรเกษมได้ค่ะอยู่ในโซนใกล้ๆกับโรงพยาบาลหัวหินค่ะ เส้นทางการเดินทางก็สะดวกนะคะใกล้เคียงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น ร้านสะดวกซื้อมินิมาร์ทต่างๆนะคะโซนนี้ก็ใกล้เคียงแล้วก็ไม่ไกลจากตลาดแพไม้ไม่ไกลจากตลาดไดโนเสาร์ซึ่งเป็นตลาดสดมีช่วงเย็นๆนะคะ สนใจติดต่อสอบถามและเยี่ยมชมบ้านได้นะคะติดต่อมาที่หมายเลขโทรศัพท์ 0631589982 ค่ะหรือจะทักไลน์แอด WhatsApp นะคะก็เดี๋ยวจะลงช่องทางการติดต่อไว้ท้ายคลิปนะคะและลงรายละเอียดต่างๆไว้ท้ายคลิปก็สามารถกดดูรายละเอียดได้นะคะหรือติดต่อสอบถามมาที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ จะลงภาพนิ่งในมุมต่างๆและห้องต่างๆไว้ให้นะคะ สามารถที่จะดูภาพนิ่งในมุมต่างๆได้นะคะ บ้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นบ้านที่สามารถที่จะเดินทางมาได้หลายเส้นทางนะคะ จากจุดนี้นะคะเดินทางไปอำเภอชะอำก็อยู่ราวๆประมาณ 25 นาทีเองนะคะ แล้วก็จากจุดนี้สามารถเดินทางไปห้างแมคโครนะคะ ประมาณ 2 กิโลเมตรเองค่ะ เส้นทางการเดินทางก็สะดวกนะคะ จะไปห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านค้าต่างๆก็สะดวกค่ะ และจากจุดนี้นะคะไปหาดหัวหินหรือว่าไปทะเลนะคะ ประมาณ 2 กิโลเมตรกว่าๆค่ะใช้ระยะเวลาประมาณ 6-7 นาทีก็ถึงหาดแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะไปเดินเล่นชายหาดเที่ยวทะเลได้นะคะ แล้วก็เส้นทางการเดินทางต่างๆในละแวกนี้นะคะ ก็สะดวกสบาย สามารถที่จะเดินทางมาที่บ้านได้หลายเส้นทางค่ะ ก็เข้าได้หลายซอยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆของบ้านนะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ เยี่ยมชมบ้านได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ